โอ้ยวันนี้ วันนี้ก็วันนี้แชร์อะไรจะมา เล่นเกมเดิมนะผมที่รู้จักจะมาเล่นกันเลย ครับผม ผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะ หาเล่นได้ครับผมโหลดที่ไหน นี่ผมขอไม่ขอบอกนะ ผมไม่ขอบอกจริง ผมบอกได้ครับ โหลดได้เป็นสโตร์หรือ สามเก้านะผม สโตร์หรือสามก็ได้ สามเก้านะผม ไม่จริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะยิงเดินไป อุ้ย มันมันเลือดตัวเอง ไม่ทำไม่เลยเลย โอ้ อืมปุ๊บ โอเค ตายครับตาย โอเคโอเคใจเย็น โอเค ยิงมาก่อนนี่ มีดับเบิลชัม ดับเบิลชัม ไม่สนสเล็ก เล็กเล็ก แล้วครับเล็กเลย ไม่ยอมแพ้อีก นะ เอาเหรอ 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 เอาเหรอโอ้ย ไอ้ยิงก็ไม่สนใจ แล้วครับตรงนี้หมดแล้วครับ เอาวันนี้ก็ชนะ ให้เก็บถึงหนึ่งพันแล้วนะใครจะไปได้วันนี้ นะผม มาต่อเลย ชึบ เออกันเล็ก กันเล็กกันเล็ก กันเล็กอ่ะ เจอ อืม นี่ ข้าม อุ้ย เลือด ตายตาย ตาย โอ้โห โอ้โห โดนล็อกต้ม อุ้ยอุ้ยใครยิง เฮ้ย ปุ๊บ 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 มึงวะ ยิงตาย เดี๋ยวเล็กน้อย โหเริ่มโคก รวมพลังกัน ก็เก็บ ไม่ได้ ไม่เหลือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย อืม เป็นเอ็มพีหมด มันตายด้วย โอ้ยไม่ไม่ก็เก็บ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  เอาจริงครับ เอาจริงนะ ยังพูดจริงนะจะเอาจริงนะ โหลดโคตรนานโอเค โอ้ย ไม่ทำอะไรเลย เฮ้ยมีโคตรเร็วอ่ะ ไอ้จีว่ะไอ้จีว่ะ นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ โอ้ย มันจะแกเลย มันก็เล่นจำสแกนกันเยอะโน่ จำสแกนจำสแกน มันจำสแกน จำสแกนดู จำสแกน ก็มึงมาทำไม เฮ้ย มึงราคาแปดร้อยมีเจ็ดร้อยก็จะได้ ทำเลยดิ เก็บเงินซื้อโว้ย เสียใจ เสียใจโอ๊ยแม่ง คนไปเก็บมันก็มาเก็บ มันก็ต้องตาย มันของกูหมดเลย มึงส่งไงวะ โอ้ย ของกู ไม่ใครหยิบไป ไม่ใครหยิบไป โอ้กูไม่ ใครหยิบไปเอามา มึงตายมึงตาย มึง ไม่ตายแล้วกู มึงตายแน่ๆมึงตายแน่ๆ โอเคนะ หน้า เรียกว่ากรรมกับสนอง อุ้ย ดูข้างหลังคนเดียว ข้างหลังไป จะจะ โยเคียวคู่ อะไรฟะเนี่ยลบอีก แม่ง อยู่ดีก็เลยลบห้า อะไรวะ อืมอืมเวน โอ้โห เอสิบหกเคยใช้ครับเออ มามาดิ รู้สึกแตกนิดนึง จับการแตกนะน้อง มันเล่นมันมันนะน้อง ตามซุกแซกแล้วก็ยิงอย่างนี้ครับน้อง ไม่อยากโตแล้ว น้อง เล็กมือ สุดขัดออกได้ ไม่อยากโตแล้ว รถจัดการนั้นเป็นเรื่องปกติติดรถจัดการแบบนี้มา เอา มา เอามา เอาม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 าดิ อุ้ยตาย มาดิ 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 เอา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  เอา เอา จะดูมึงไป โลก โลกแล้วก็ชีวิต ตายไว้เป็นไงว่ามองตาไม่ดูหลัง ต้องกรรมต่อสนอง อาจยิงเพื่อไม่มี พลังที่ มองตามไม่มองอ่ะ นี่ ระเบิด นี่ แอล พี จี ยิงน้ำ ไม่เคยเห็น แอล พี จี ยิงน้ำนี่หว่าทุกเลยเออตาย เสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จมาเลย เลยนี่ ยังไม่ตายยังไม่ตายสักเนิบ ไม่แปลกไม่รู้ นี่ เอาเหรอ ตาย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวคนนี้มันจะรอดหรือเปล่า เป็นผมอืม ไม่รอด ไปถึงก่อน ปึ๊บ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  แค่ ไป อุ้ย จะจอดเป็นไปได้ โอ้ ไม่เก่งน้องเลย ห้าขวบเฮ้ยยี่สิบ ยี่สิบน้องอายุยี่สิบ ยี่สิบเปล่า ยี่สิบ มึงจะมา ฮะ มาไหม มา มา แป๊บ แน่ มึงโดนคำสั่งฟินิชชิม เป็นไงเป็นแน่ ได้โคตรเยอะ มา ต่อไป มาอะไรมา มีเวลาประมาณ เหงา ไม่ต้อง รอผมก่อน รอผมก่อนรอผมก่อนเลย รอผมก่อนดิ ให้บอกให้รอเล่นกันไปก่อนแล้วมันรอ เดี๋ยวเขาจะรอครับเดี๋ยว เราจะไปกัน ถ้าเราเจอกันไม่คือ ที่ไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ข้าว โอ้โหโคตร โอ้โหไม่หมด โอ้เวลาจะหมดแล้ว หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไม่ ลบเฮ้ยบวกว่ะเอาว่ะ ข้างหน้าอยู่ เขาเรายุติธรรมเหรอวะ ทำบ้านดิ โคตรยุติธรรมอ่ะ โอเคตอนนี้ผมจะเริ่มเลยนะ อุ้ย ตั้งสามนาที พอไหมวะ ผมว่าผมจะก่อน อืม นี่โลโล โอเคครับ มึงจะมาเองกู มึงไม่ใช่พวกกู มาแย่งกูทำไมเออ เออ เดี๋ยวนอนว่ามันพอเวลา เวลาพอไหมไม่รู้ ขึ้นไม่ได้มันนะ มันยังไม่พอจริงด้วยครับ เวลายังไม่พอแน่ เออตรงนี้พอไหม โอ้ตรงนี้ไม่พออ่ะ เวลาไม่พอครับ คุณผู้ชมโอเค จะต้องไปร้อยชุบชุบ เออ ชุบชุบเฮ้ยตรงนี้วะ ตรงนี้ จะยิงเราเหรอ เราไปสิบปีเนาะ น้องฆ่าพี่ไม่ได้หรอ คนนั้นฆ่าได้ก็ต้องเก่งกว่าพี่ชัวร์ป้าบนี่ พี่เป็นอลัง ยิงไก่เดี๋ยว ไม่หมดเลยกระสุนลุกมีกระสุนลงนึงไม่ดี ดีครับ ดีโชคดี โอ้เอาเหรอเพื่อ เออ เดียวเลย โอ้ย นี่ นี่ยิงสกอร์ น่า พี่ได้ นะครับ โอ้เจอเป้าหมายแล้วครับ อีกยี่สิบห้านาฬิกานี่ครับโอ้โหนะครับ แต่คนนี้คนนี้เลย ตายครับไม่เหลือ เอาเหรอเอาเหรอ น้องเอาเหรอ หาเรื่องเหรอน้องเมื่อกี้พี่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย พูดจริง วิ่งไปวิ่งไปไหน วิ่งวิ่งข้างหน้าเนี่ย คนนี้ก็ด้วย ตายระหว่างทาง โอเค เริ่มมาเข้ากันเลย เฮ้ย มาขโมยขโมยของเรา ขโมยของ ขโมยของไอ้โจรไอ้โจร ไอ้โจร ออกมาไอ้โจร ของนั่นนี่อ่ะ ขโมยของนั่นนี่อ่ะหืม ตามมาล้างแค้นนะ ขโมยของนั่นนี่อ่ะหืม ถ้าเขาจะไม่อยู่ไม่จอย คลิกเอาทำไม หืม ฮะ อุ้ย เอาก็ตอนนี้เราไปก่อนสำหรับใครชอบกดไลค์ใครชอบมากกด subscribe ก่อนก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย